สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็ตั้งใจมาถ่ายคลิปคุณยายนะครับ แต่เนื่องจากช่วงนี้นะครับ คุณยายก็กังวลนะครับ ยังไม่มีสมาธิจะเล่าความฝันให้เพื่อน FC ฟังนะครับ แอดก็เลยต้องเอาความฝันของคุณยายมาเล่าให้กับเพื่อน FC ฟังนะครับ ก็อย่างที่แอดบอกไปเมื่อวานนะครับว่าวันนี้ ฝันคุณยาย จริงๆต้องบอกว่าเลขดังมาตรงกับเลขคุณยายอีกแล้วนะครับ เพราะว่าคุณยายฝันนานแล้วนะครับ เราก็ว่าจะถ่ายกันวันที่ 11 นะครับ ซึ่งคุณยายก็ฝันก่อนนานๆนะครับ แต่ช่วงนี้คุณยายไม่สะดวกนะครับ ยังไม่สบายใจนะครับ ก่อนอื่นแอดขอย้อนดูงวดที่แล้วสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้นะครับ งวดที่แล้วแอดลงคลิปเดียวนะครับ คือคลิปสรุปที่คุณยายฝันว่าขึ้นไปบนบ้านเลขที่ 19 นะครับ แต่ปรากฏว่าเลขไปออกออมสินซะก่อนนะครับ 919 นะครับ ข้างล่างออก 17 นะครับ แต่นี่คือความฝันนะครับ ที่คุณยายฝันนะครับ ว่าเขาเอาปืน.38 นะครับ มายิงตะป๊อปนะครับ ตะป๊อปตายก็ตีเป็น 8008 นะครับ แล้วก็ปืน.38 นะครับ ปรากฏว่าคุณยายก็ถูกได้หลายตังค์นะครับงวดนี้ก็ ฝันคุณยายงวดนี้นะครับ ตามที่คุณยายเล่าให้แอดฟังนะครับ ไม่รู้แอดจะเล่าและจะเหมือน คือมันจะไม่ค่อยเหมือนคนฝันเนาะ ต้องให้คนฝันเขาเล่าเองนะครับ คือคุณยายฝันว่าได้ยินเสียงเขาโห่ร้องนะครับ ว่าเจ้าพระยามาแล้ว เจ้าพระยามาแล้วนะครับ คือในฝันนะคุณยายก็เคยเห็นคนเยอะแยะนะครับ แล้วก็มองไปนะครับ วันนี้เห็นช้างอยู่แล้วนะครับ ช้างโผล่มาจากบึงใหญ่นะครับ โผล่มาจากบึงใหญ่แล้วก็ คือคนก็มุงดูกันเต็มนะครับ ช้างใหญ่คือใหญ่มากๆแกบอกนะครับ คือแกจำไม่ได้ว่าในนั้นอ่ะมีหกเสียนนะเขาเรียกเป็นเสียนนะช้างนะก็ช้างตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ผุดมากลางแม่น้ำนะครับ เป็นบึงใหญ่นะครับ เป็นบึงที่เขาน้ำขนาดใหญ่มาก แล้วมีคนเขาบอกว่างวดนี้เทวดามาไม่ได้นะครับให้เจ้าพญามาบอกเองนะครับ แล้วก็ช้างคือเขาเรียกอะไรกระดิกแกว่งหูนะกระดิกหูนะกระดิกทีหนึ่งน้ำพัดกระจายคนแบบเหมือนแตกฮือกันเลยนะครับ และหลังจากนั้นคุณแม่ก็บอกว่า ช้างก็ได้มาที่บ้านเนี่ยแหละครับเดินมาเดินข้ามสระหนองหงมานะครับ มาพร้อมกับบริวารนะครับ ช้างนี่มีบริวารเป็นคนนะครับ คนแต่งชุดขาวเหมือนพราหมณ์ด้วยคนหนึ่งแล้วก็อีกคนก็เหมือนใส่ประคำถือไม้เท้าอะไรเงี้ยนะครับเหมือนพราหมณ์นะครับ แล้วก็ คนหนึ่งก็จะมาเคาะหน้าต่างเรียกคุณแม่ตรงประตูหน้าต่างนะครับ ตรงรถเนี่ยนะครับตรงรถข้างๆรถ ส่วนช้างนะครับช้างเจ้าพระยาก็จะเดินมาตรงศาลพระภูมินะครับ ศาลพระภูมิตรงนี้แล้วก็เหมือนเอางวง ไป เหมือน จับตรงนั้นตรงนี้นะครับเอางวงจับตรงนั้นตรงนี้ตรงศาลพระภูมินะครับ แล้วบริวารที่มากับช้างนะครับคือเป็นคนเนี่ย ก็พูดว่า เหมือนพูดบอกตัวเลขนั่นแหละครับ บอกว่า เจ้าก็9นะครับ พระก็8ยาก็5นะครับ เลขวันนี้นะครับคือเขาบอกในความฝันนะ ในความฝันคุณแม่บอกว่าคือคุณยายฝันแม่นบอกว่า งวดนี้คือระเบิดระเบ้อนะครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คืองวดนี้ถล่มทลายนะครับ เพราะว่าเจ้าพระยามาเองนะครับ เจ้าพระยามาเองเลยนะครับงวดนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับ แล้วก็ขณะไปนอนเฝ้าโรงพยาบาลนะครับคุณยายก็ยังฝันต่อนะครับ ว่ามีผู้ชายเขา มารักนะครับแล้วก็เอาปลามาให้นะครับ แอดก็เลยเขียน38กันไว้นะครับเอาปลามาให้3ตัวนะครับ คือผู้ชายเนี่ย ก่อนหน้านั้นหลังจากฝันว่าช้างเจ้าพระยาเนาะแกก็ฝันว่าไปบ้านหลังหนึ่งขึ้นไปบน บ้านเลขที่34นะครับ ทีนี้ช้างก็ตามไปแล้ว คือเอาน้ำพ่นใส่บ้านนั้นพังหมดเลยนะครับ คุณแม่แกชอบ634นะครับ แต่เนี่ยพอไปนอนเฝ้าโรงพยาบาลก็จะได้เลข38แต่ไม่ใช่38คือมีคนเขามารักแล้วก็เอาปลา3ตัวมาให้นะครับ อันนี้แอดเขียนเผื่อไว้นะครับเนาะ งวดนี้ก็น่าจะไป ชนกับเลขดังอีกแล้วนะครับ แต่ก็เป็นไปได้เพื่อน FC ก็ไปซื้อ พวกออมสินหรือว่า ธกส.ไหม แต่ออกวันที่17เนาะออมสินน่าจะออกก่อนนะครับก็ลองดักไว้ดูนะครับ ก็น่าจะเกิน 4-5 งวดแล้วนะครับที่เลขคุณยายมาแล้วก็ ไปออกก่อนนะครับหลายงวดเลยนะแอดจำไม่ผิดเนี่ย ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับที่แอดเล่าก็ไม่เหมือน คุณยายเล่านะครับ <laughs> เพราะว่า คุณยายเล่าฝันได้สนุกนะครับแล้วก็คือคนฝันเองเขาจะเล่าได้เหมือนกว่านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามครับ วันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ